คุณรู้หรือไม่ใน1ปีหนูหนึ่งคู่สามารถออกลูกได้หลายพันตัวต่อปี จะเกิดความเสียหายมากขนาดไหนลองคิดดูสิ หนูเป็นพาหะที่ทำให้เกิดเชื้อโรคและโรคระบาดต่างๆมากมาย เช่นโรคฉี่หนูที่เรารู้จักกันดี ใน1ปีพบผู้ป่วยเป็นโรคฉี่หนูไม่ต่ำกว่าพันคนและรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต หลังจากติดเชื้อจะมีไข้สูง ปวดศีรษะรุนแรง ปวดเมื่อยตามตัว คลื่นไส้อาเจียน หนาวสั่น และตาแดง หนูไม่เพียงแต่ระบาดในแหล่งที่อยู่อาศัย แต่ยังระบาดมากในกลุ่มเกษตรกร เช่น สวนมะพร้าว สวนอินทผลัม สวนผลไม้ สวนผัก ซึ่งสร้างความเสียหายต่อผลิตผลเป็นอย่างมากในแต่ละปี ดังนั้น บริษัทเทพสยามจึงได้คิดค้นวิเคราะห์และผลิตเหยื่อกำจัดหนูที่มีประสิทธิภาพสูง และได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เหยื่อกำจัดหนูสโตนมีกลิ่นเฉพาะที่ดึงดูดและมีส่วนผสมที่หนูและสัตว์ฟันแทะชอบ สโตนใช้ง่ายมากๆ เพียงวางเหยื่อล่อบริเวณมุมบ้าน โคนต้นไม้ หรือติดไว้ใกล้ๆกับผลิตผล สโตนปลอดภัยไม่มีสารตกค้าง เม็ดเหยื่อคงทนและสามารถย่อยสลายเองได้ตามธรรมชาติ ซากของสัตว์จะแห้งและไม่มีกลิ่นเหม็นให้รำคาญใจ คุณรู้หรือไม่ใน1ปีหนูหนึ่งคู่